こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる、不思議なポッケで叶えてくれる。空を自由に飛びたいな。
はい、タケコプター。
あんあんあん、とっても大好きドラえもん。
โดราเอมอน เอาละค่ะ เราก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะคะ ทีนี้จินนี่จะได้เฉลยสักทีค่ะว่า ปีคศ 2114 นะคะ เป็นปีที่พิเศษอย่างไรค่ะ ซึ่งอีก 100 ปีข้างหน้านะคะ ก็คือปีของวันเกิดของน้องสาวโดราเอมอนค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ รู้ไหมคะว่า น้องสาวของโดราเอมอนมีชื่อว่าอะไรคะ
ชื่ออะไรครับ
เราต้องเรียกชื่อของเขาให้ถูกต้องนะคะพี่โอมว่าโดรามี่นะคะ เรียกพร้อมกันดังๆค่ะ 1 2 3
โอ้โห
ใช่แล้ว
วันนี้ครับจะเป็นวันที่เราจะร่วมกันฉลองวันเกิดล่วงหน้า 100 ปีให้โดรามี่ ดังนั้นวันเกิดก็ต้องมีขนม
เค้ก
โอ้ยเบามากเลยขนม และตอนนี้เจ้าของวันเกิดสุดน่ารักก็คงพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับโดรามี่ เด็กๆตบมือดังๆเลย ตามจังหวะเสียงเพลงเลยครับมา
ドラミちゃんの絵描き歌。お山が二つありました。丸いお家に丸い部屋、丸い窓がありまして、子供が二人のぞいてた。お皿のお豆が飛び出した。びっくりしちゃったな。びっくりしちゃったな。鈴をつけたらドラミちゃん。
เย้ วู้ และนี่ครับเป็นบรรยากาศการเฉลิมฉลองนะครับ ให้สำหรับโดรามี่น้องสาวคนเก่งของโดราเอมอนขอเสียงปรบมือดังๆเลย